ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Baby Jang Update News ค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตย่อยๆของ DevStream ที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทาง ดี ได้พูดถึงเรื่องของสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมในอนาคตค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อัปเดตแรกจะเกี่ยวกับ TennoCon สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งทาง ดีก็ได้พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานค่ะ สำหรับเราคนไทยแล้วเนี่ยคงไม่ต้องติดตามมากก็ได้นะคะ ไว้ค่อยดูไลฟ์สดจากทาง ดี เอาเนาะ อัปเดตที่สองนะคะก็คือตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Harrow ค่ะ ซึ่งใน DevStream ครั้งนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าหน้าตาของตัวละครนี้เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Oh,
Oh, oh, in game.
you got him equipped.
Shall we have, uh, we're gonna show you, you know, fashion frame comes first.
Oh, we probably didn't get his idols hooked up, did we?
I don't think so.
Oh, that's too bad.
But we're gonna reveal the name of Priest Frame.
His name is.
I didn't know we picked.
But
Yeah.
just to give you an idea of what you're looking at for his colors. Random, please don't fail me. It's already failed. I feel so, it's already failed.
Is it funny that the as soon as I saw Harrow, all I thought of was what's it gonna be like?
Oh, there you go. The negative version of him.
Oh yeah, there we go.
Yeah.
Yeah, that's pretty good.
Yeah.
Edgy.
Yeah, I thought of Ballast
Needs more red.
He's definitely edgelord
saying it.
Oh, yeah.
frame.
Me too. I like I don't even I can't even want to say it myself. It's like, oh my god, Ballast saying Harrow,
But uh, Harrow is turning out to be super cool.
amazing.
This is kind of the first look. We'll go back to his default colors just because I can't seem to get a good one.
I did like that negative. That was oh yeah.
Did you? The, the, he's he, like he, he's a very, he reflects well in dark color palettes, which, oh please, I could just do this all day.
Yeah.
So I should that. <laughs> There we go.
Yeah, perfect.
We need, we need a back button on those randoms.
Is that the work? I know.
Yeah.
There we go.
Oh, there we go.
A little specter-like. So this is uh, this is Harrow.
และยังมีพูดถึงเนื้อเรื่องของตัวละครนี้เวอร์ชัน comic ที่จะเชื่อมโยงกับ quest ของตัวละคร Octavia อีกด้วยค่ะ อัปเดตที่สามก็คือ Chat Trade Filter ค่ะ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของหน้าต่างของช่องเทรดนะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้คำหรือประโยคไหนโผล่ขึ้นมาในช่องแชทค่ะ อัปเดตที่สี่ก็คือระบบโฟกัสนะคะ ซึ่งในตอนนี้ทาง ดี ได้พูดคร่าวๆว่าตอนนี้ระบบโฟกัสยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ เพราะเนื้อเรื่องได้ปูไว้แค่นี้นะคะ แต่ในอนาคตทาง ดีจะเปลี่ยนแปลงระบบโฟกัสให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องแน่นอนค่ะ และยังบอกมาอีกว่าตอนนี้ทาง ดี ยังไม่สามารถเผยแพร่ข้อมูลไปมากกว่านี้นะคะ เพราะข้อมูลที่สำคัญอื่นๆเนี่ยทาง ดีจะบอกอีกทีในงาน TennoCon สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าใครอยากฟังหรือว่าอยากติดตามก็สามารถรอรับชมไลฟ์สดจากทาง ดี ได้เลยนะคะ อัปเดตที่ ห้า นะคะ ก็คือการปรับเปลี่ยน detail ของดาวโลกค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้เห็นภาพของดาวโลกในตอนกลางวันไปแล้วนะคะ แต่ก็มีคนสงสัยว่าในตอนกลางคืนเนี่ยรูปแบบของมันจะเป็นยังไงนะคะ ทาง ดี อี ก็เลยเอาภาพมาให้ดูกันค่ะ สิ่งที่เห็นในภาพจะมาพร้อมกับอีเวนท์ที่ ดี อี จะเอาเข้ามาในอนาคตนะคะ แต่ยังไม่ใช่ในอัปเดตของ Ambulance เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ไหนๆก็ปรับเปลี่ยน detail ไปแล้วนะคะ ทาง ดี อี ก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มศัตรูตัวใหม่เข้ามาในฉากในอนาคตค่ะ ซึ่งเจ้าศัตรูตัวนั้นก็คือนกอีแร้งที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้านกตัวนี้นะคะ ได้มีคนส่งเข้ามาประกวดนะคะ จนชนะเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ ทาง ดี อี นะคะจึงตัดสินใจเพิ่มเจ้านกตัวนี้มาให้เราล่าหาวัตถุดิบกันค่ะ อัปเดตที่ หก ก็คืออาวุธใหม่ประเภทพัดค่ะ ซึ่งในอัปเดตนี้นะคะ ทาง ดี อี ได้เพิ่มอาวุธใหม่เข้ามา แต่ตอนนี้กำลังทำแต่แอนิเมชันของ Mod Stand ของอาวุธนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อัปเดตที่ เจ็ด นะคะ ก็คือระบบ Kingpin ค่ะ สำหรับอัปเดตนี้นะคะ ทาง ดี อี ได้พูดถึงระบบ clan ใหม่ที่กำลังถูกพัฒนาอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทาง ดี อี กำลังเพิ่มศัตรูตัวใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้น เพื่อที่ผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยจะได้มีอะไรให้ทำกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็คืออัปเดตอื่นๆที่ยังไม่เกิดขึ้น และไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ค่ะ ถ้าหากใครอยากรู้แบบละเอียดก็สามารถเข้าไปฟังในคลิป DevStream ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ใน description นะคะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในอัปเดตนี้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูใน description นะคะ เผื่อจะมีข้อมูลที่น่าสนใจให้ทุกคนดูกันค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เขาด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในสรุปอัปเดต DevStream คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ